Skibidi Toilet เวอร์ชัน Full Season ที่ ยี่สิบห้า นั้นทำไมถึงมีระยะเวลาในการที่เราจะต้องรอเนี่ยนานขนาดนี้นะครับในคลิปนี้เรามาวิเคราะห์กัน แล้วก็ในคลิปนี้นะครับเรามี spoil ซึ่งเป็นภาพเล็กๆ น้อยๆนะครับที่คุณบูมเนี่ยส่งให้ creator คนต่างๆ แล้วก็เราจะมาวิเคราะห์กันว่าในรูปภาพนั้นนะครับสามารถบ่งบอกถึงอะไรได้บ้าง ในคลิปนี้คงจะอยู่กันไม่นานมากนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมกัน ก่อนจะเข้าไปดูนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจกันสักหนึ่งทีแล้วก็ลุยก่อนอื่นขอบอกเพื่อนๆนิดนึงแล้วกันนะครับว่าตอนนี้ผมไม่สบายอยู่ดังนั้น ถ้าเสียงมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะครับว่าต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะเอาละครับจากที่ผมวิเคราะห์ด้วยข้อมูลที่เรามีเนาะแล้วก็จากที่ไปดูในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าจริงๆแล้วซีซั่นที่ ยี่สิบห้า นั้นจะประกอบไปด้วย episode ที่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก แล้วก็ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งในแต่ละซีซั่นเนี่ยมันก็จะมี สาม episode เหมือนที่ผ่านมาอยู่แล้วนะครับ แต่ความแตกต่างสำหรับซีซั่นนี้แล้วก็ซีซั่นที่ผ่านมาคืออะไรนะครับ แน่นอนแหละในเรื่องของระยะเวลานะครับ แล้วก็จำนวนคลิปถือว่าค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ ใน episode ที่ เจ็ดสิบห้า เนี่ยมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีอยู่ part เดียวแล้วก็เป็น episode ที่มีระยะเวลาประมาณ สาม นาที ห้าสิบเอ็ด วินาทีนะครับ แล้วก็มาที่ episode ที่ เจ็ดสิบหก นะครับ ซึ่งพอมาถึง episode ที่ เจ็ดสิบหก เนี่ยก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ โดย episode ที่ เจ็ดสิบหก นั้นมีทั้งหมด สอง part ด้วยกัน แล้ว สอง part นี้นะครับรวมกันมีระยะเวลาประมาณ แปด นาที สิบ วินาทีนะครับ รวมกับฉากลับที่ถูกซ่อนอยู่ใน full episode ด้วยนะครับ ต่อจากนั้นครับเรายังมีวิดีโอสั้นนะครับ ซึ่งเป็นแนวตั้งของ episode ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งก็จะมีระยะเวลาประมาณไม่ถึง หนึ่ง นาทีนะครับ แต่วิดีโอสั้นเนี่ยมันมีทั้งหมด สาม วิดีโอด้วยกันนะครับ ดังนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมมันถึงยาวขนาดนั้น ต่อจากนั้นครับ episode ที่ เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยจะมีวิดีโอยาวอีก สี่ วิดีโอด้วยกัน ก็คือ episode ที่ เจ็ดสิบเจ็ด part ที่ หนึ่ง part ที่ สอง part ที่ สาม แล้วก็ part ที่ สี่ ซึ่งรวมระยะเวลาแล้วนะครับ episode ที่ เจ็ดสิบเจ็ด อย่างเดียวเนี่ยกินเวลาไป ยี่สิบสี่ นาที สมมุติว่าผมไม่บวกกับ episode แบบสั้นหรือว่า episode ที่ไม่ถึง หนึ่ง นาทีละกันนะครับ เราจะบวกแค่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด วิดีโอรวมซีซั่นของ Skibidi Toilet ซีซั่นที่ ยี่สิบห้า เนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด นาทีนะครับ ซึ่งหมายความว่าวิดีโอนี้นะครับจะมีระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงด้วยกัน โอ้โหสำหรับผมแล้วนะครับ ครึ่งชั่วโมงเนี่ยถือว่าเป็นวิดีโออะไรที่นานมากๆนะครับ และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไม Skibidi Toilet episode ที่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด หรือว่าเวอร์ชันรวมซีซั่น ยี่สิบห้า เนี่ยถึงใช้ระยะเวลาในการทำนานขนาดนี้นะครับ ในส่วนตัวผมนะครับผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรเท่าไหร่ในการรอ เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะสนใจในเรื่องของคุณภาพ แล้วก็ อยากให้เนื้อหาของ skibidi toilet ใน episode ต่างๆเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึง spoil ก็แล้วกัน ในส่วนของ spoil นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราได้รูปภาพมา หนึ่ง รูป ซึ่งเป็นรูปภาพของ skibidi toilet ที่ดูๆแล้วจะเหมือน Mutant ซะมากกว่านะครับสิ่งที่เราสามารถสังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับก็คือเขาเนี่ยมีรูปร่างคล้ายๆกับมนุษย์จริงๆแล้วเหมือนกับมนุษย์เลยนะครับยกเว้นเพียงอย่างเดียวก็คือมีเหมือนกับขอบโถส้วมอยู่ที่ตรงคอของพวกเขานะครับในส่วนของตัวละครตัวนี้นะครับผมยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นใครกันแน่แต่ดูจากหน้าตาของเขาแล้วเนี่ยถ้าไม่รวมกับชุดนะครับเหมือนจะเป็นตัวละครที่คล้ายกับตัวละครตัวนี้ ซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงกับตัวละครฝ่าย Cameraman ตรงที่ว่า Camera Woman นะครับเป็นตัวละครที่เจอกับกลุ่มมนุษย์ที่มีผู้ชายคนนี้อยู่ด้วย อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าตัวละครฝ่าย Cameraman เนี่ยในตอนนี้ที่ได้ร่วมมือกับฝ่าย skibidi toilet นั้น ก็น่าจะให้ความช่วยเหลือตัวละครตัวนี้เช่นเดียวกัน โดยคนในภาพนี้นะครับแปลไปได้หลายความหมายมากเลยนะครับอย่างเช่นทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่าย Cameraman หรือว่าฝ่าย skibidi toilet เนี่ยช่วยกันทั้งสองฝ่ายเพื่อที่จะพัฒนาตัวละครตัวนี้ขึ้นมานะครับหรือว่าจริง ๆ แล้วตัวละครตัวนี้กลายพันธุ์โดยที่ไม่มีใครช่วยเลยก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะครับอาจจะมีเชื้อที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอยู่นะครับซึ่งการกลายพันธุ์ของผู้ติดเชื้อ skibidi toilet เนี่ยหรือว่าเชื้อนะครับก็อาจจะค่อยๆ กลายพันธุ์ไปเรื่อยๆ เพื่อให้สามารถอยู่บนโลกได้เหมือนกับที่มนุษย์เคยเป็นนั่นเอง สุดท้ายแล้วนะครับคนหรือว่าตัวละครอะไรก็แล้วแต่ที่ติดเชื้อ skibidi toilet นะครับก็อาจจะมีร่างกายที่คล้ายมนุษย์มากๆ แบบนี้ก็เป็นได้ หรืออีกแนวคิดหนึ่งนะครับก็คือฝ่าย skibidi toilet แล้วก็ฝ่าย Cameraman นะครับรู้แหละว่าตัวละครนี้กำลังจะกลายพันธุ์นะครับแต่ว่าก็หยุดยั้งเชื้อเอาไว้ได้ แล้วก็จะได้มาเป็นตัวละครตัวนี้นะครับซึ่งสำหรับผมแล้วนะครับตัวละครตัวนี้เหมือนทำให้มีความสามารถหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้นนะครับมีแขนมีขาเหมือนมนุษย์ทำให้เคลื่อนไหวได้คล่องตัวนะครับแตกต่างจาก skibidi toilet ธรรมดาที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีแค่หัวของมนุษย์นะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นส้วมหมดเลย แต่ก่อนที่ผมจะถามความเห็นของเพื่อนๆนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเพื่อนๆคิดว่ามันสำคัญอย่างไรบ้างนะครับผมอยากบอกตรงนี้ว่าหลังๆมานี้นะครับคุณบูมเนี่ยในบางครั้งก็จะหยิบเอารูปภาพที่ไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับเนื้อหาหลักของวิดีโอ เอามาให้พวกเราได้รับชมกันนะครับจริง ๆ แล้วตัวละครตัวนี้อาจจะเป็น mutant ธรรมดาที่ไม่ได้มีความสามารถอะไรเลยก็ได้นะครับอาจจะปรากฏตัวมาเป็นหนึ่งใน mutant ทั้ง สิบ ตัว แล้วก็ถูกกำจัดไปง่ายๆ ก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆแล้วนะครับในรูปภาพนี้เพื่อนๆเห็นว่ามีลักษณะอะไรเพิ่มเติม หรือว่ามีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจที่ผมยังไม่ได้พูดไปนะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเลย ก็จากกันไปนะครับมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมเนี่ยอยากขอความคิดเห็นจากเพื่อนๆมากเลยก็คือผมเนี่ยอยากกลับไปเล่น Roblox ครับแต่ว่าผมหา map อยู่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหา map อะไรเล่นได้บ้างนะครับอยากเป็น map ที่เล่นได้นานๆนะครับแล้วก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆแบบชิลๆนะครับยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับถ้าใครมี map อะไรอยากแนะนำนะครับหรือว่าอยากให้ผมไปเล่น map อะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับถ้าเป็น map ผีเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับคิดถึงเกม Roblox มากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับบทวิเคราะห์ skibidi toilet Full Season ยี่สิบห้า นะครับเกี่ยวกับ spoil ว่าเมื่อไหร่จะมาและ spoil เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วผมเอาช่วยต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย